สำนักงานเกษตรอำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่น ขอนำเสนอผลการดำเนินงานการปลูกพืชใช้น้ำน้อยให้ได้มาตรฐานปลอดภัย เพื่อสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในครัวเรือนที่ประสบภัยฝนทิ้งช่วง และอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง เพื่อให้เกิดการบริหารจัดการพื้นที่เพาะปลูกให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกี่ยวข้อง สาม เพื่อให้เกษตรกรมีความรู้ในการพัฒนากระบวนการผลิตพืชผักให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน จี เอ พี กิจกรรมของโครงการประกอบไปด้วย หนึ่ง การอบรมเจ้าหน้าที่ระดับอำเภอ เพื่อชี้แจงและเตรียมความพร้อมในการดำเนินงาน สอง การอบรมเกษตรกรเพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีและความรู้ให้กับเกษตรกร สาม การสนับสนุนปัจจัยการผลิตแก่เกษตรกรเพื่อลดต้นทุนการผลิตและส่งเสริมการใช้สารชีวภัณฑ์ในการป้องกันและกำจัดโรคและแมลงศัตรูพืช โดยมีเป้าหมายเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน ยี่สิบ ราย สำนักงานเกษตรอำเภอโนนศิลาได้ดำเนินการตามโครงการ โดยได้คัดเลือกเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกผักบ้านสระบัวหมู่ที่ หก ตำบลโนนแดง อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่น จำนวน ยี่สิบ ราย เข้าร่วมโครงการ มีการอบรมให้ความรู้กับเกษตรกร ปลูกพืชใช้น้ำน้อยให้ได้มาตรฐานปลอดภัย และเฝ้าระวังการกำจัดศัตรูพืชแบบผสมผสาน การปรับปรุงบำรุงดิน การเตรียมดินให้เหมาะสมกับการปลูกพืชผัก ซึ่งเกษตรกรได้ให้ความสนใจในการถ่ายทอดความรู้และนำไปปฏิบัติการปลูกพืชผักของตนเองเป็นอย่างดี หลังจากการอบรมถ่ายทอดความรู้ ได้มีการสนับสนุนปัจจัยการผลิตให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ ได้แก่เมล็ดพันธุ์ผัก เชื้อราไตรโคเดอร์มาแบบผง เพื่อป้องกันและกำจัดเชื้อราโรคพืช เชื้อบาซิลลัสทูริงจิเนซิส หรือ บี ที และสแลนพรางแสงสำหรับปลูกพืชผัก ปัจจัยการผลิตที่ได้รับการสนับสนุนจากโครงการดังกล่าว ช่วยลดต้นทุนและเพิ่มปริมาณการผลิตของเกษตรกร ช่วยลดปริมาณของศัตรูพืช สร้างความปลอดภัยให้แก่ผู้ผลิต ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม และทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น ผลผลิตส่วนใหญ่มีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อผลผลิตถึงสวน เพื่อนำไปจำหน่ายในตลาดของอำเภอและอำเภอใกล้เคียง เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอโนนศิลา ได้ออกติดตามและให้คำแนะนำกลุ่มเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง และมีการส่งเสริมการผลิตเพื่อให้ได้มาตรฐาน จี เอ พี และดำเนินการขอใบรับรอง จี เอ พี พืชผักให้แก่กลุ่มเกษตรกร เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพดี ปลอดภัย มีมาตรฐาน เป็นที่ต้องการของตลาด และสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรอย่างยั่งยืน
ครับก็ขอขอบคุณ ทั้งเกษตรอำเภอโนนศิลา ไอ้ที่ให้ปัจจัยผลผลิตเป็นอาทิเช่นคือ พันธุ์มะเขือ แล้วก็ผ้าสแลมแล้วก็ พวกไอ้ล่าเขียวเสียบีที่ แล้วก็ผมก็ขอขอบคุณหลายๆครับที่ว่า ทางเกษตรเพิ่นมาให้ ความรู้ให้ ผ้าสแลมกรองแสงนี่ ตอนนี้ผมบ่ทันได้ใช้แต่ว่า หน้าร้อนผมสิได้ใช้อยู่ครับผมก็ขอขอบคุณหลายๆทางเกษตรเฮ็ดให้ครอบครัวผมดีขึ้นแล้วก็กลุ่ม ทีมงานกลุ่มอื่นๆเพิ่นเฮ็ดให้ มาดูแลโดยบ่ขาดครับก็ขอขอบคุณครับ ครับขอขอบคุณหลายๆครับครับ
กลุ่มผู้ปลูกผักใช้น้ำน้อย บ้านสระบัว หมู่ที่หก ตำบลโนนแดง อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่น ขอขอบคุณครับ